เลขนี้ให้ซื้อติดไว้นะครับสามตัว ซื้อติดไว้เลยนะครับ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ลุ้นครับเลขสามตัวนี้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นได้เลยนะครับนะ <coughs> พิมพ์คำว่าไทยแตกเข้ามาครับพิมพ์คำว่าไทยแตกเข้ามาครับ นะใครอยากได้สามตัวตรงๆพิมพ์คำว่าไทยแตกเข้ามาครับขอให้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ ท่านพิมพ์มาไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมพอผมรันดอมผมพิมพ์มาคนละหนึ่งครั้งนะครับอย่าพิมพ์เยอะนะจ๊ะพิมพ์คนละหนึ่งครั้งนะครับนะ พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่สุ่มแจกลอตเตอรี่นะครับ สุ่มแจกลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็ล็อกเก็ตปู่ภุชงค์สามองค์พิมพ์คนละครั้งเท่านั้นพอครับไม่ต้องพิมพ์เยอะครับเพราะว่ามันจะรันรันหน้าจอเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าผมสุ่มแจกนะครับผมสุ่มแจกพิมพ์เยอะมันจะมันมันมันก็ไม่ไม่มีไม่มีผลนะครับ มันจะไม่มีผลนะครับบางทีมันอาจจะข้ามไปด้วยซ้ำไปบางทีนะ ไม่ต้องพิมพ์เยอะนะจ๊ะ พิมพ์แค่ครั้งเดียวพอนะครับพิมพ์คนละครั้งพอนะครับ ในการชื่อที่อยู่เบอร์โทรพิมพ์ครั้งเดียวพอนะครับรบกวนพิมพ์ครั้งเดียวนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรพิมพ์ครั้งเดียวรบกวนนะครับ ผมแชร์ทีหลังได้ไหมครับ แชร์ทีหลังแชร์ยังไงเอ่ยแชร์ได้ครับแชร์ที่หลังได้ครับเพราะผมย้อนกลับมาดูครับย้อนกลับมาดูว่าใครขึ้นว่าผู้แชร์นะครับผมจะสุ่มนะครับสุ่มในการ random นะครับ ในการ random นะครับใน random ในสุ่มของผู้แชร์นะครับถ้าขึ้นว่าผู้แชร์ไอ้มัน random มันก็จะขึ้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ ขอบคุณมากครับใครที่แชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับนะ มามา ไทยแตกไทยแตกพิมพ์เลยจ้าไทยแตกพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยรัวๆไทยแตกคำว่าไทยแตกที่ข้อความเพจผมนะครับนะที่ข้อความเพจผมนะครับอ่าแล้วผมจะได้เอามารีวิวว่าท่านได้ไปจริงนะครับให้เขาเห็นว่าท่านได้ไปจริงนะครับ พิมพ์เลยจ้าไทยแตกแล้วกดหัวใจเข้ามารัวๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขสามตัวของหวยธูปณวันนี้นะครับสามหางกับศูนย์สามสองนะครับนะ แล้วก็สามศูนย์ศูนย์สาม สามสอง สองสาม สองศูนย์ศูนย์สองแล้วก็สามสามไอ้บริวารเลขเหล่านี้ผมจะซื้อ ไปกลับบนล่างนะครับซื้อไปกลับบนล่างซื้อครบสูตรเลยผมจะซื้อครบสูตรเลยนะ จะซื้อครบสูตรเลยสำหรับเลขนี้ เลขนี้ผมวางไว้ให้นานมากแล้วครับวางให้สิบกว่าวันแล้วนะเกือบสิบวันแล้วแหละเออผมวางให้นานพอสมควรเพราะว่าวางให้ทุกๆท่านไปซื้อลอตเตอรี่กันในเลขสามศูนย์สามกับศูนย์สามสองนะครับใครหาลอตเตอรี่ได้ก็บางทีอาจจะได้สามตัวท้ายนะครับหรือได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือยังไงอ่ะได้รางวัลอื่นๆอาจจะเป็นไปได้นะเพราะมันเป็นเลขเปิดทางนะครับนี่ผมถือว่าเป็นเลขเปิดทางของผมนะครับผมวางไว้ล่วงหน้าคือเลขนี้นะครับนำไปซื้อได้ครับนำไปเสี่ยงโชคได้นะครับ และเลขธูปของผมนะครับย้ำกันอีกทีครับเลขธูปของผมนะครับที่ผมได้มา เพิ่งจุดวันนี้ครับห้าหนึ่งแปดครับ ห้าหนึ่งแปดเดี๋ยวมาดูกันว่าเลขธูปจะเข้าไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าเลขธูปจะเข้าไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเลขธูปจะเข้าหรือเปล่า สำหรับเลขห้าหนึ่งแปดเห็นไหมเอ่ยเห็นแล้วก็กดหัวใจมารัวๆเลยจ้ะเห็นแล้วก็กดหัวใจมารัวๆเลยครับอ่ากดมาเลยครับหัวใจรัวๆห้าหนึ่งแปดขอให้แตกสามตัวตรงๆไม่ว่าจะเป็นห้าหนึ่งแปดหรือสามศูนย์สามหรือศูนย์สามสองนะเลขสามชุดนี้ขอให้แตกสามตัวขอให้แตกสามตัว นะผมขอใช้ เลขทั้งสามชุดนี้เป็นเลข เป็นเลขชุบชีวิตนะครับเป็นเลขชุบชีวิต เปิดชีวิตใหม่ให้กับทุกท่านนะครับขอให้ ทุกๆท่านที่ดูไลฟ์สดผมณวันนี้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับสำหรับเลขห้าหนึ่งแปดนะห้าหนึ่งแปดนะ อันนี้คือเป็นเลขธูปนะครับเลขธูปที่ผมถ่ายมานะ เลขธูปได้ห้าหนึ่งแปดนะครับ ห้าหนึ่งแปดขอให้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ นะใครที่เห็นแล้วก็แคปไว้เลยจ้ะใครที่เห็นแล้วก็แคปไว้เลยจ้ะสำหรับผู้โชคดี ที่ได้รับรางวัลจากผม นะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้เลยตามที่อยู่ของท่านนะครับเดี๋ยวผมขอนั่งไปแรนดอมก่อนนะครับใส่ข้อมูลแรนดอมแล้วผมจะจัดส่งให้เลยนะครับใครได้เดี๋ยวก็รู้กันเองเดี๋ยวมี แฟดเอ็ก โทรเข้าไปนะครับ แฟดเอ็ก โทรเข้าไปในการส่งของนะครับอ่าห้าหนึ่งแปดคือเลขธูปครับ นะเพื่อนะขอบารมีองค์ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับหลวงปู่นาคราชให้มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านทุกๆคนเลย นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้องขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้แล้วกันเพราะผมต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ชอบห้าแปดแปดห้าค่ะจัดได้จ้ะ นะอย่างที่ผมบอกครับเลขธูปเนี่ย ห้าหนึ่งแปด มันกลับด้าน เพราะผมเอาไม่ได้เอาอะไร ไอโฟน ไลฟ์สดมันเลยกลับด้านเลยกลับด้านไม่ได้ <coughs> อันนี้ห้าหนึ่งแปดเข้า แล้วเลขในโพยเนี่ยที่ผมวางไว้ให้ตั้งนานแล้วเนี่ย เว้ยมองไม่เห็น ต้องขอกราบลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ